ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านที่ได้เลื่อนผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ นี่คือองค์พระแม่ลักษมี พระองค์กำลังอวยพรแด่ทุกๆท่าน ให้ทุกๆท่านมีความสุข มีความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาล คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง คิดเงินล้านได้เงินล้าน คิดเงินหลายๆล้านได้หลายๆล้าน หยิบจับสิ่งใดมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จ ชีวิตโชติช่วงชัชวาล ชีวิตอยู่ในช่วงขาขึ้นตลอดกาล และพระองค์ยังอวยพรแด่ทุกๆท่าน ให้ทุกๆท่านมีโอกาสได้เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี อภิมหาเศรษฐี และหากทุกท่านรู้สึกว่าตัวท่านเองเนี่ยเป็นผู้ที่มีความสุข มีความเบิกบานใจ มีความอิ่มเอมใจ อย่าลืมนะคะ มันปฏิบัติธรรมค่ะ มันสร้างบุญ มันสร้างกุศล ฟังเทศน์ฟังธรรมเนืองๆ ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ คิดดีพูดดีทำดี เพื่อเป็นสิริมงคลชีวิตสำหรับทุกคนนะคะ ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่าน ที่ได้เลื่อนผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ